โบอิ้งได้รับสัญญามูลค่า แปดร้อยเจ็ดสิบเจ็ดจุดเจ็ด ล้านดอลลาร์ เพื่อส่งมอบเฮลิคอปเตอร์ เอ็ม เอช สี่สิบเจ็ด จี จำนวนหนึ่งที่ยังไม่เปิดเผยให้กับหน่วยบัญชาการปฏิบัติการพิเศษสหรัฐอเมริกา งานหลักสำหรับคำสั่งซื้อนี้จะดำเนินการที่ศูนย์ปฏิบัติการของบริษัทในเมืองริดลีย์พาร์ค รัฐเพนซิลเวเนีย โดยมีกำหนดแล้วเสร็จภายในเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสาม ข้อตกลงนี้เกิดขึ้นหลังจากที่บริษัทได้รับมอบเฮลิคอปเตอร์ เอ็ม เอช สี่สิบเจ็ด จี จำนวน ห้า ลำมูลค่า สองร้อยสี่สิบ ล้านดอลลาร์ เมื่อเดือนมีนาคมที่ผ่านมาคาดว่าจะเริ่มส่งมอบในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ ซึ่งจะทำให้จำนวนเฮลิคอปเตอร์ทั้งหมดภายใต้โครงการนี้เพิ่มขึ้นเป็น ห้าสิบเอ็ด ลำ เอ็ม เอช สี่สิบเจ็ด จี ของ โบอิ้ง ทำหน้าที่เป็นเฮลิคอปเตอร์ลำเลียงหนักสำหรับภารกิจระยะไกล รวมถึงการลำเลียงพล การลำเลียงและการลำเลียงเสบียงในสภาพแวดล้อมที่ไม่เอื้ออำนวย เฮลิคอปเตอร์ลำนี้สร้างขึ้นบนโครงเครื่องบิน ซี เอช สี่สิบเจ็ด ชีนุกมีระบบอิเล็กทรอนิกส์การบินขั้นสูง ระบบเติมเชื้อเพลิงกลางอากาศระบบนำทางที่ได้รับการปรับปรุง และระบบบรรทุกแบบแยกส่วนสำหรับอุปกรณ์เฉพาะทาง